อากาศที่ทุ่งนาสดชื่นจังเลยค่ะ อยู่กลางทุ่งนาแบบนี้ คุณครูขอถอดแมสออกก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูจารุวรรณนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยข้าวค่ะ วันนี้คุณย่าน้องข้าวหอมไลน์มาบอกว่าพาน้องข้าวหอมมาที่ทุ่งนาค่ะ อ่อนแฮนก็พร้อมแล้วค่ะ เราไปตามหาน้องข้าวหอมกันค่ะ คุณครูขอพักทานข้าวก่อนนะคะ หน่วยข้าวในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง ชนิดของข้าว ขั้นตอนการทำนา และประโยชน์อาหารที่ทำจากข้าวค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วเรามาเต้นประกอบเพลงกันค่ะ
ข้าวเป็นอาหารที่เรากินเป็นประจำ โม่เป็นแป้งทำขนมต่างๆได้มากมาย มีข้าวเหนียวข้าวเจ้าเลือกกินได้ตามชอบใจ ข้าวช่วยให้ร่างกายเติบใหญ่และแข็งแรง ข้าวเป็นอาหารที่เรากินเป็นประจำ โม่เป็นแป้งทำขนมต่างๆได้มากมาย มีข้าวเหนียวข้าวเจ้าเลือกกินได้ตามชอบใจ ข้าวช่วยให้ร่างกายเติบใหญ่และแข็งแรง
ต่อไปเรามารู้จักลักษณะของข้าวชนิดต่างๆกันค่ะ ข้าวเปลือก ข้าวสาร ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว นอกจากข้าวที่คุณครูยกตัวอย่างมาแล้ว เด็กๆรู้จักข้าวอะไรบ้างคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ข้าวเหนียวดำ หรือว่าภาคอีสานจะเรียกว่าข้าวก่ำนะคะ แล้วก็ยังมีข้าวเม่า เด็กๆรู้จักไหมคะ นอกจากนั้นยังมีข้าวเพื่อสุขภาพอย่างข้าวกล้อง และข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยค่ะ ข้าวเอ่ยข้าวสุก เราต้องกินทุกบ้านทุกฐานถิ่น กว่าจะมาเป็นข้าวให้เรากิน ชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปี ต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาว กว่าจะได้ข้าวจากนามาถึงนี่ คนกินข้าวควรคิดไว้ให้จงดี ชาวนามีบุญคุณแก่เราไม่เบาเลย ต่อไปเราไปดูขั้นตอนการทำนากันค่ะ
เริ่มแรก ชาวนาจะมีการเตรียมดิน เพื่อปลูกข้าว โดยการไถพลิกหน้าดิน จากนั้นก็ทำการตกกล้า โดยการหว่านเมล็ดข้าวไปในแปลงที่เตรียมไว้ เมื่อต้นกล้ามีอายุ 20-30 วัน ชาวนาก็จะนำต้นกล้าไปปลูกในที่นา ผืนใหญ่ หรือเรียกว่าการดำนา เพื่อรอวันเก็บเกี่ยว เมื่อทุ่งข้าวสีเขียวกลายเป็นทุ่งข้าวสีเหลืองทอง ชาวนาก็เริ่มเก็บเกี่ยว เมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว ก็จะทำการนวดข้าว เอาเมล็ดข้าวออกจากรวง เสร็จแล้วก็จะนำไปสีข้าว กลายเป็นเมล็ดข้าวสีขาวให้เราได้รับประทานค่ะ
ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ชาวนาเหนื่อยยาก ลำบากนักหนา สงสารบรรดา คนยากคนจน ต่อไปเราไปรู้จักประโยชน์ของข้าวและอาหารที่ทำจากข้าวค่ะ
ข้าวมีประโยชน์มากมาย สามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ทั้งหวานและคาว ยกตัวอย่างเช่น ขนมนางเล็ด ข้าวเหนียวแดง หรือจะนำมาแปรรูปเป็นแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นขนมจีน อร่อยมากๆเลยใช่ไหมคะ
คุณครูได้ยินเสียงน้องข้าวหอมแล้วค่ะ น้องข้าวหอมอยู่ตรงนั้นเอง เราไปแจกออนแทนน้องข้าวหอมกันค่ะ สำหรับคุณครูท่านไหนที่สนใจ สามารถดาวน์โหลดใบงานได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะ สำหรับหน่วยข้าวห้องเรียนครูจารุวรรณในวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝนจะตกอีกแล้วค่ะ คุณครูขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย